ครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะทุกท่านครับผม ครับ วันนี้ครับพบกับผู้เฒ่ามักม่วนชาแนลเหมือนเดิมครับ กับการปล่อยแพะเลี้ยงนะครับผม ครับ ได้เวลายามบ่ายๆ อากาศเย็นๆ หน่อยก็จะพาน้องๆ แพะเรามาออกหากินนะครับ เพื่อเป็นการลดอาหารที่เราไปหานะครับ ลดอาหาร เช่นกระถินนะครับ เช่นหญ้านะครับ เพราะช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ ก็อาหารการกินที่เราหามันก็จะลดน้อยถอยลงนะครับ ก็เลยต้องพาออกมาหากินบ้างครับ หากินฝักฉำฉาครับ ก็มีหญ้าแห้งมั่ง หญ้าสดมั่ง พอได้รองท้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเย็นๆ ไล่เข้าคอกก็จะมีกระถินหมัก เอาไว้เพิ่มเติมอีกสักนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องดูแพะของเราว่าออกมาหากินนานเท่าไหร่ และเขาจะอิ่มไหมนะครับ นะครับ ก็ดูช่วงเย็น ช่วงกลับเข้าคอกนะครับ ว่าเราเลี้ยงเขานานเท่าไหร่ เขากินอิ่มไหมนะครับ ถ้าไม่อิ่มก็จะมีกระถินหมักเสริมนะครับ ก็จะมีหยวกกล้วยหั่นมั่งนะครับ เอาไว้เสริมนะครับผม เนี่ยครับ พ่อพันธุ์พาออกมาก็จะมีอาการแบบนี้นะครับ เจออากาศร้อนๆ ไปก็จะหอบๆ หน่อยนะครับ ครับ ช่วงนี้หน้าร้อนหน้าแล้งนะครับ แล้งมากร้อนมากครับผม อาหารการกินก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะลำบากกันหน่อยสำหรับพวกเราชาวผู้เลี้ยงสัตว์นะครับ นะครับ ราคาแพะช่วงนี้ก็นะครับ ลูกขุนก็ยังอยู่ที่ 100 บางที่ก็ 110 120 นะครับ ก็เป็นบางภาคบางจังหวัดนะครับ บางโซนนะครับ ก็จะไม่ค่อยเหมือนกัน แต่ราคาคิดว่าลูกขุนตัวผู้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 100 นะครับ ครับ ฟาร์มไหนคอกไหนที่แม่แพะออกลูกเป็นตัวผู้ก็นะครับ ก็ยังชั่วหน่อยนะครับ ก็จะได้ขายราคาที่ดีนะครับ นะครับ ส่วนถ้าออกลูกมาเป็นตัวเมียนะครับ เลี้ยงไปเลี้ยงไปถ้าหุ่นดีหุ่นสวย ก็บางท่านก็เก็บไปเป็นแม่พันธุ์ประจำคอกต่อไปนะครับ นะครับ ช่วงนี้ฟาร์มของเราคอกของเราก็ ยังไม่ซื้อแม่พันธุ์เข้า คอกนะครับ ก็ นานนะครับไม่ได้ซื้อนะครับผม เพราะว่าจะเอาแม่พันธุ์นะครับ ตัวเมียที่เกิดจากคอกของเรานะครับเป็นแม่พันธุ์นะครับ เราจะไม่ซื้อเพิ่มนะครับ เหตุผลประการหนึ่งก็คือ แพะที่คอกที่ฟาร์มของเรานี่คือ ตอนซื้อมาใหม่ๆจะตรวจเลือดทุกตัวนะครับ โรคแท้งติดต่อนะครับผมเขาเรียกว่าโรคแท้งติดต่อนะครับ เราตรวจเลือดทุกตัวนะครับก่อน นะครับ พอเขามีลูกนะครับลูกเขาออกมานะครับเราก็มั่นใจว่าเลือดของลูกก็ จะไม่มีโรคแท้งติดต่อเหมือนกันนะครับก็เลย พยายาม เก็บ ลูกตัวเมียนะครับลูกตัวเมียไว้ทำแม่พันธุ์ชุดต่อไปนะครับผม ส่วนตัวไหนที่ว่า รูปร่างไม่ได้หรืออะไรไม่ได้เราก็จะขายไปนะครับพอได้น้ำหนักเขาได้เราก็จะขายชั่งกิโลไปนะครับผม ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่คอกของเรานะครับ ครับบ่ายนี้ก็อากาศดีครับลมพัดนะครับลมพัด อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้ๆ 5 โมงเย็นนะครับผม นะครับ แพะก็จะไม่เครียดนะครับ ถ้าร้อนจัดๆนี่แพะจะไม่ค่อยกินอาหารนะครับสังเกตดูนะครับ จะไม่ค่อยกินอาหารนะครับ ถ้าอากาศเย็นๆเขาก็จะหากิน ดีพอสมควรนะครับ ครับวันนี้ ก็ได้มีโอกาสมาปล่อยเลี้ยงนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ปล่อยเลี้ยงมาเป็นอาทิตย์นะครับเพราะว่าติดภารกิจนะครับไปทำงานนะครับผม กลับเย็นนะครับ กลับจากทำงานช่วงเย็นก็ต้องตัดกฐินกลับมาด้วยนะครับ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เลยไม่ได้ปล่อยนะครับ ไม่ได้ปล่อย นะครับวันนี้ก็หยุดงานก็ถือโอกาสปล่อยตอนเย็นนะครับผมให้เขาได้ออกกำลังกายและออกหากินกันนะครับ เพื่อเป็นการลดอาหาร ที่เราหามานะครับผม ให้เขากินให้อิ่ม ถ้าไม่อิ่มแล้วก็เสริมอาหารไปนะครับ เสริมอาหารหลังจากไล่เข้าคอกแล้วนะครับ ครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจเหมือนเคยนะครับ เหมือนเดิม ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงสัตว์นะครับ สู้สู้กันต่อไปครับผม ยามแล้งนะครับ หน้าแล้ง ก็จะหนักหน่อยเรื่องอาหารการกินของสัตว์ที่เราเลี้ยงนะครับผม นะครับ ท่านที่เลี้ยงไม่กี่ตัวเลี้ยงน้อยตัวก็จะค่อยยังชั่วหน่อยนะครับผม ส่วนท่านที่เลี้ยงเยอะก็จะลำบากหน่อยช่วงนี้นะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เลี้ยงสู้กันต่อไปนะครับผม ครับวันนี้ผู้เฒ่ามักม่วนชาแนลก็ ขอลาเพื่อนๆพี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันหน้าพบปะพูดคุยกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ